สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับพัดลมเก่าเหมือนเดิมนะครับพัดลมมือสองพัดลมเก่าทีวีเก่าครับเครื่องซักผ้าเก่าตู้เย็นเก่าของเก่าๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมซื้อพัดลมอีกหนึ่งเจ้านะครับ รอบที่สองนะครับผมก็จะมาซื้ออีกเจ้าหนึ่งนะครับนี่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นขากลับพอดีนะครับนี่ครับทางกลับก็มาซื้อพัดลม นี่ครับก็มีพวกทีวีเก่านะครับ เครื่องซักผ้า แล้วคลิปเครื่องซักผ้าก็เอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลงนะครับ เกี่ยวกับเครื่องซักผ้าเก่าโทรทัศน์เก่านะครับตู้เย็นเก่า คลิปนี้ก็ พัดลมไปก่อนนะครับนี่ครับ พัดลมนะครับ พัดลมก็เหมือนเดิมๆครับสีสวยสดใสเหมือนเดิมแต่ถามว่ามีคุณภาพไหมก็มีนะครับแต่คุณภาพต่ำนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่เหมือนของดีนะครับ ของดียี่ห้อเขาแบรนด์ดังนะครับก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับท่านผู้ชมพอใช้นะครับผมมาซื้ออีกหนึ่งเจ้าก็เหมือนเดิมเหมือนกันครับสีสวยสดใสเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมดูครับ สีหวานแหววครับ แต่ข้างในครับ เน่าไปแล้วครับนี่ข้างในนี่ดูไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ข้างในเสียครับ นี่ครับถ้าจะซ่อมนะครับท่านผู้ชมก็ ห้าตัวนี่ผมว่ามีตัวดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับก็ต้องไปทดลองดูครับ หน้าก็มี นี่บนรถผมนะครับ นี่บนรถผมพัดลม เห็นไหมครับ นี่มีแต่พัดลมนะครับ นี่พัดลมเก่าเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ การจะเลือกซื้อพัดลมนะครับก็เน้นของดีมีคุณภาพหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับจะได้ไม่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ครับ ซื้อไปซ่อมก่อนหน้าก็ไม่มีครับท่านผู้ชมฝาครอบหน้าไม่รู้หายไปไหนนะครับ ต้องใส่เอาไปย่างปลาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับมีแต่ฝาหลังครับท่านผู้ชมฝาครอบหลังถ้าให้ผมไปซ่อมผมไปซ่อมยังไงครับ ขาดฝาหน้าอย่างเดียวยังยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมยังมีตัวรัดอีกครับตัวรัดเป็นพลาสติกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนครับ จะใช้ลวดมัดเขาก็ไม่ซื้อนะครับเขาบอกว่ามันไม่สวยนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ครับ ซื้อของใหม่มารัดก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเป็นพัดลมมือสองไม่เหมือนพัดลมยี่ห้อแบรนด์ดังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เอา
สินค้าหมด ร้านไม่เปิดไม่ได้ของ
นี่ก็เป็นพัดลมเก่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
วันนี้เก้าสิบว่าซั่นลูกชิ้นเนื้อนะ
พัดลมเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ทุกอย่างที่เก่าหมดอายุแล้วนะครับ
อืมไปอัน
โดยเฉพาะพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เยอะที่สุด อันดับหนึ่งนะครับที่เสีย แล้วก็